เล่านิทานก่อนการกลางปี 2566 โดยภิกษุณีสุทัศนา หมอปลาย พรายกระซิบ
ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนื้อหาสาระดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
ขอย้อนนิดหนึ่งท่านโยมพูดคำว่าฝุ่น ฝุ่นมาแล้วนะ ฝุ่นมากระเจิดกระเจิง ไฟไหม้ก็มาแล้ว ภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิดต่างประเทศมาแล้ว แต่ประเทศไทยของเราถามว่าประทุไหม เราไม่โดนประทุ แต่รอบข้างประเทศรอบข้างมันจะประทุ ถามว่าคำว่าสึนามิ ประเทศไทยจะเจอไหม ท่านใช้คำว่าหมายถึงท่านโยม รอบข้างเจอ แต่ประเทศไทยคือหาง และสิ่งที่ต้องระวังก็คือ ประเทศที่น่าเที่ยว เราไม่อยากพูด เดี๋ยวคนไม่กล้าไปเที่ยว ไปน่ะไปได้ แต่คือแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ Earthquake อะไรพวกนี้ ต้องโหลดตลอดเวลาว่ามันเริ่มมีการสั่นตรงไหน คือถ้ามันใกล้กับประเทศที่เราจะไป ก็อย่าไปแค่นั้นเอง นี่คือเรื่องที่จะเตือนว่าปีนี้เรื่องของแผ่นดินไหวทั่วโลกเยอะ แล้วไฟที่คนจุดอย่างต่างประเทศก็จะมารุนแรงไหม้ราบ 7 วัน 8 วัน 10 วันดับไม่ได้ ในประเทศภัยจากคน เมืองไทยจะมีเรื่องของคนที่ใส่เครื่องแบบเป็นผู้ชาย จะมีความคลั่งและทำร้ายคนมากขึ้น แต่จะเป็นการทำร้ายแบบวิธีพิสดารและโหดเหี้ยมกว่าเดิม รู้สึกว่ามันจะโหดร้ายเกินไป ค่อนข้างเยอะ อันนี้ที่จะบอกในประเทศไทย แล้วก็จะมีเรื่องของการเบ่งอำนาจ แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายผู้อื่น จะเห็นข่าวพวกนี้เยอะมากๆ ปีนี้ทั้งปีวงการสีส้ม ทั้งปีจริงๆ แล้วจะหนักมาก โดยเฉพาะเดือนพอพาน พฤษภาคม พฤศจิกายน จะหนักมากๆ แล้วก็จะมีที่เกี่ยวข้องกับพระผู้ใหญ่ ที่เราตกใจด้วย ไม่แน่ใจว่าถูกใส่ร้ายหรืออะไรก็ตาม แต่ว่ายังไงพระต้องระวัง วงการบันเทิงปีนี้คนเสียชีวิตเยอะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเสียชีวิตจากหมดอายุขัย เป็นโรคเรื้อรัง เสียชีวิตเยอะยังมีอีก ยังไม่หมด ยังเหลืออีกหลายคน และก็เรื่องของการถูกใส่ร้ายอะไรทั้งหลาย สำหรับไม่ทราบว่าดาราคนไหนที่นับถืออะไรที่ไม่ใช่ศาสนาปกติ อย่างเช่น ลัทธิบางลัทธิที่แลกด้วยชื่อเสียง สมมุตินะ แล้วแต่คนเชื่อแล้วกัน พวกนั้นจะถูกเอาคืน เพราะปีนี้เป็นปีแห่งศาสนา และเป็นปีแห่งเจ้ากรรมนายเวรเอาคืน ปีแห่งเทพเอาคืน เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่พระพุทธศาสนา ไม่ใช่ศาสนาที่ถูกตั้งเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเช่น อิสลามอะไรพวกนี้ พวกนี้คือปกติปลอดภัย แต่พวกที่นับถืออะไรที่ผิดปกติจะถูกเอาคืน คือขึ้นปุ๊บแล้วจะถูกเหมือนนกกำลังบิน พอตกปุ๊บแล้วก็ร่วงเลย แล้วส่วนใหญ่จะเสียเพราะนารี เสียเพราะผู้หญิง ปีนี้เรื่องล้อรถยนต์มีปัญหาเยอะ ทั้งไทยและต่างประเทศ ล้อรถยนต์และล้อเครื่องบิน อะไรที่เป็นล้อที่ต้องสูบยางกว้างคืบหนึ่ง พวกนี้จะมีการระเบิด และทำให้มีคนตายเยอะ แล้วก็มีทั้งเกือบตาย สำหรับเรื่องดีปีนี้ แล้วปีนี้เป็นปีของเทคโนโลยี เทคโนโลยีที่ได้รับอะไรใหม่ๆ แล้วเป็นอะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เกิดใหม่แบบตื่นเต้นตกใจ ว่าทำไมมนุษย์ถึงทำได้ แต่จะบอกว่าอันนี้น่ะไม่ได้สร้างจากมนุษย์ มันสร้างจากความสามารถของคนที่ไม่ได้อยู่ในโลกของเรา เพราะฉะนั้นเตรียมเลยข่าวมนุษย์ต่างดาว เจอยานเจออะไรเนี่ย ที่เขาพูดกันว่ามโนบ้าบอคอแตก ปีนี้จะมาเยอะมาก เพราะปีนี้มันเหมือนปีของการทำสนธิสัญญาระหว่างการเริ่มต้นนวัตกรรมใหม่ และก็ของใช้ที่พยายามหาวัสดุ อุปกรณ์หรือเทคโนโลยีแทนที่ความเป็นมนุษย์ มันจะเริ่มเห็นเยอะขึ้น ตรงนี้มนุษย์ต้องระวัง ต้องทำคุณภาพตัวเองให้ดี เห็นอะไรในการเลือกตั้ง รอบนี้ถ้าได้คนนี้น่าจะคิดว่ารักษาการ ทำไมใช้คำว่ารักษาการน่าคิดเนอะ 5-6 เดือน แต่ก็นานเหมือนกัน แต่บอกว่าเค้กชิ้นนี้แบ่งกันลงตัว
หมอปลายภิกษุณีสุทัศนา เล่านิทานโงเ่เฮงลุงเปลี่ยน ผิดที่ผิดเวลา ส่งผลกระทบดวงตกสุขภาพพัง หมอปลาย พรายกระซิบ ปัจจุบันสถานภาพนักบวช ภิกษุณีสุทัศนา เล่านิทานก่อนการเจาะดวงลุง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โงเ่เฮงเปลี่ยนผิดเวลา ดวงแป๊ก พระปลายบอกว่าเห็นหีบตั้งแต่ลุงมือเจ็บ คุณลุงมือบวม คือมีครั้งหนึ่งได้ดูว่าคุณลุงไปฉีดหน้าจนตึงเป๊ะ ก็รอ เพราะว่าตึงเป๊ะปุ๊บจะเกิดอะไรแน่นอนหลังจากนั้น พอคุณลุงหน้าตึงปุ๊บ เห็นและยังหน้าตึงมาก ไม่มีรอยตีนกาเลย ตึงจนคิ้วเด้งเลย โง่เฮงมันมีความสำคัญกับชีวิต และเราต้องดูช่วงชีวิตว่าเราควรจะทำหน้าตึง หน้าเหี่ยว ผมยาว ผมสั้นเมื่อไร ทีนี้เหมือนท่านทำผิดเวลา ดวงท่านเปลี่ยน พอดวงท่านเปลี่ยนปุ๊บ มันเหมือนมีอะไรมากระทบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ 1. จะต้องเจ็บตัว 2. จะต้องถูกหักหลัง 3. คือสิ่งที่เตรียมไว้ มันจะล้ม เพราะฉะนั้น เดือนประมาณเมษาพฤษภา สิ่งที่ท่านหวังไว้อาจจะไม่ได้เป็นดังหวัง ตอนนี้ดวงเขาแผ่วแผ่วลงเยอะ แล้วก็ข้างในเริ่มจะไม่ค่อยเอา ก็ไม่รู้ว่าข้างในคือข้างในไหน แต่รู้ว่าลุงพูดอะไรมา คำพูดเหมือนลม มันไม่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็คนที่เขาวางไว้ว่าจะมาช่วย ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าของสีอะไรทั้งหลาย ทั้งหมู่ไหน ทั้งหมู่ไหน มันไม่ได้ตามที่เขาวางไว้ ซึ่งเขาก็จะรู้แล้วว่ามีคนหักหลังเขา ด้วยปีกับอายุ กับทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ท่านแพ้พรรคสีแดง แพ้ตั้งแต่ทำหน้าที่ แพ้ตั้งแต่ทำหน้า โง่เฮงมันเปลี่ยน ดวงมันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปด้วย เรื่องนโยบายทุกอย่างมันเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และมันก็เลยเข้าทางของทีมแดง ที่เขาพร้อมที่จะพุ่งทะยานเต็มที่ ถามว่าโรคหัวใจถามหาใช่ไหม ภิกษุณีปลายตอบว่าถ้ารักลุงต้องบอกว่าลุงพักเถอะ เหนื่อยไม่พอเสียใจเป็นโรคหัวใจด้วย เพราะว่าเกณฑ์ปีนี้โรคหัวใจขึ้น เพราะดูแล้วว่าสุขภาพของลุงปีนี้คือหนักมาก คือหน้ายิ้มไว้ ก็สงสารเหมือนกันนะ ก็ห่วงใย ก็อยากให้พักหน่อย การถอยมาหลายๆก้าวอาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้น จริงๆถอยตอนนี้จะง่ายกว่า เพราะถ้าถึงเวลานั้น 2-3 ปีข้างหน้า เขาไม่ได้โดนยำปกติ แต่เขาจะไม่มีใครคุ้มเขาแล้ว ทีนี้แล้วก็นอกประเทศอย่างเดียว หรือไม่ก็สลายหายตัวไปเองอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครช่วยเลย แล้วก็คนที่จะขึ้นตอน 2-3 ปีข้างหน้านั้น จะไม่เอาเขาไว้ และก็จะไม่ไว้หน้า ถอยยังทันอยู่ ยังไงถ้าถอย ต้องถอยก่อนพฤษภา หรือพฤศจิกา อย่างไรก็ตาม พระปลายมองเห็น ลุงไม่ยอมถอย ลุงจะต้องหาวิธีลงให้สวย แต่ลุงไม่ยอมลง เพราะฉะนั้นลุงจะต้องหาวิธีหาพวก ลุงก็หาพวกโดยการหาคนโน้นคนนี้เข้ามาอยู่กับตัวเอง สุดท้ายแล้วลุงก็จะตัดสินใจได้ว่า พวกที่ได้มาช่วยอะไรไม่ได้ ลุงก็เลยไปจับมือกับสีน้ำเงินและสีแดง คำถามคนเกิดวันที่ 21 จะขึ้นใช่ไหม ท่านยมบอกว่าคนที่เกิดวันที่ 21 ปีนี้มาแรง และถึงเวลามันรวมกลุ่มกัน ไม่ได้แตกคอกัน แล้วจับมือกัน แล้วทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น พฤษภา ต้องตั้งใจดูข่าว สองทุ่มครึ่ง ตรงนี้มีผลกับทุกอย่างซึ่งตามดวง เอาเฉพาะตามดวง รู้แค่ว่าพฤษภาจากความสดชื่น มันจะกลายเป็นการเปลี่ยน เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันง่าย ประเทศไทยเรามีอดีตนายกรัฐมนตรีเกิดในวันที่ดังกล่าว อย่างอดีตนายกคนที่ 28 เกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนา 2510 และนายกคนที่ 29 ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายก ปี 2566 นี้ก็เกิดวันที่ 21 มีนา 2497 นอกจากนั้นในบรรดาแคนดิเดตชิงนายกคนที่ 30 ในปี 2566 นี้ ก็มีคนหนึ่งเกิดวันที่ 21 สิงหาคม 2529 การเมืองหลังจากนี้ดูเป็นอะไรที่เราจะตกใจกัน ว่าทำไมเขาถึงญาติดีต่อกัน มันจะมีข่าวคนนี้ไปคุยกับคนนั้น คนนั้นคุยกับคนนี้เยอะขึ้น แล้วก็ทำเป็นออกมาสู้รบกันต่อหน้า